นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว นี่ เห็ดครับ นี่เห็ด เห็ดต่างๆ นี่ครับ นี่ Ep2 นะครับ นี่เบิ่งไว้ครับพี่น้อง ได้คือเก่าครับ ได้คือเก่า หมานอีกแล้วครับ โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดระโงกครับ นี่ดอกตุ้มๆ โอ้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดี มื้อนี้มาหาเห็ดครับ นี่ มาเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ ก่อนสิไปถ่ายอันอื่นครับ นี่ ตอนนี้เต็มตานะครับ บ่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันมืด นี่พี่น้อง คือเก่าครับ สไตล์บ้านๆ นี่พี่น้องของผม <laughs> โอ้ย หม่องใส่ครับ <laughs> ไปหาดอกตูมมันครับ ดอกบานเตะถิ่มครับ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศพี่น้อง ย่างภูครับ กำลังสิกลับบ้าน กำลังสิกลับเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวก็พ้อก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ บรรยากาศ นี่เฮ็ดจั่งใดครับ จั่งสิออกไปได้ครับ เป็นการเอาชีวิตรอดในป่าครับ หาทางออกแล้วครับ บ้านพี่น้อง มาลุ้นว่าสิฮอดรถบ่ กับตาเห็ด <laughs> ล้มบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> คนล้มได้ แต่ว่าตาเห็ดห้ามล้ม <laughs> บรรยากาศครับ คนละหนึ่งกะตาครับ โอ้ สิพ้ออยู่บ่เนาะ คนหลายๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้าครับ มาแต่เดิกแล้วล่ะ โอเค มาลุ้นกันเลยครับ ว่าสิออกไปได้บ่ โอ้ย หนักๆ โอเค ไปพ้อกันอยู่รถอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ เบิ่งนี่นะ เฮากะบานครับ นี่ 6 โมงเช้าพี่น้อง โอ้ย นี่แหละ โอ้ย หม่องสิใส่เลยพี่น้อง นี่ ตาสะออนบ่ครับ เก็บไปเรื่อยๆ จนฮอดรถเด้อพี่น้อง เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ ตอนนี้เห็ดออกหลายๆ พี่น้อง บ่มีปัญญาสิเอาเมือครับ นี่ ได้ตาเดียวครับ เบิดเบิดนะ นี่ครับ เอาให้ เต็มแล้ว โทรศัพท์พุ่นใส่นะครับพี่น้อง เนี่ยก็บ่ได้ โอ้ นี่บรรยากาศนะครับ เห็ดระโงกหลายครับ ตอนนี้ก็เต็มตา พ้อหลายอยู่ครับ กดถ่ายบ่ทัน
คนหลาย
คนหลายครับพี่น้อง แล่นเอา บรรยากาศ
โทรศัพท์ก็ดังมา
โทรศัพท์ก็โทรเร่งครับ <laughs> นี่บรรยากาศนะครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นผู้ พุ้นนะ คนหลายครับ แต่ว่าก็เห็ดก็หลายคือเก่า ยังได้อยู่
สุดยาวว่านี่ก่อนเรียบร้อย
นู่นนี่
เกิดอยู่กุ้ง
โอเค ไปพ้อบุ้งต่อไป เต็มอยู่ดอก ดอกตูมมัน
นอน
โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดไข่ครับ เห็ดผมนี่แหละ เห็ดไข่ ใส่นี่ดีกว่า เต็มคักแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ปัญญาเสียวเมื่อครับ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งดี ดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ เขาก็บานครับ เขาก็บาน โอ้ เห็ดไข่ไหม โอ้ พี่น้องนะ เนี่ยนะ เอาไปป่นก็สิ อุ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ เบิดแล้ววะ โอ้ พี่น้อง เจ้าสวรรค์บ่ นี่ครับ หาอยู่หากิน เอา เต็มตาล้นตา หมานคัก เบิดหม่องใส่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง <laughs> กะต่าเต็งพี่น้อง <laughs> นี่เห็ดไข่ โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ ตอนสิตูมจักหน่อย อุ้ย อ่อนๆ เลย อ่อนๆ โอเค ไปเบิ่งอันต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ้ย สิฮอดรถบ่ฮอดครับ เซาเมื่อยครับนี่ บรรยากาศ เตรียมไผเตรียมมันครับ โอ้ย เตรียมหลายก็ยากเด้อพี่น้อง มันหนัก ได้อยู่ดอกครับ ประมาณจัก 15 16 โลครับ อันนี้ก็ประมาณ 11 12 โลครับนี่ เพราะว่าดอกตูมมันหลายครับ ดอกบานอยู่เทิงนะครับ ดอกตูมอยู่ข้างใต้ นี่ครับบรรยากาศ ย่างป่าย่างเขาครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดครับ เพราะว่ามันสิเป็นลมนะ <laughs> เทิงกะต่าเห็ด <laughs> เทิงคนหลายครับ ก็ต้องขออภัยในการถ่ายทำด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวสิพาย่างออกไปหารถแล้วก็สิเก็บเห็ดออกไปนำ จักสิพ้อบ่พ้อครับ คนกำลังหลั่งเข้ามา ไปเลยครับ นี่พี่น้อง เหลืองครับ เห็ดระโงกเหลืองบานครับพี่น้อง โอ้ย สะออนอยู่ เอาคือเก่า นี่ครับ เอาไปอัดเด้อพี่น้อง อัดไว้ถ้ากินครับ บ่ต้องซีเรียสครับ อย่างอยู่ไสเนาะบัดนี้ นี่พี่น้อง เราเอาไปอัดได้นะครับ บ่แม่นว่า โอ้ย ดอกจั่งซี้บ่เอา แม่นนะครับ นี่ เลย อัดไว้ครับ อัดไว้ถ้ากิน ช่วงมันบ่ออก แล้วเข้าตู้ไว้นะครับ เป็นนึ่ง ล้างได้ดีแล้วกันนึ่งครับพี่น้อง ฮะ นี่พี่น้อง การได้เห็ดหลายมันเป็นสิ่งบ่ดีเด้อครับพี่น้องเด้อ มันเอาออกไปยากครับ หนัก ใส่ เออ ดอกหนึ่งเอาโลด พอแล้ว มันยังดอก หนัก เฮ้ย พี่น้อง โอ้ย ปวดแขนแล้วแหละ โอ้ย อย่างหัวเจ้าของ โอ้ย แย่เถอะเนาะ
10 ดอกเนาะ แม่นบ่เลย
ครับพี่น้อง เห็ดระโงก โอ้ย พี่น้อง ยังว่ากันมาพ้ออีกแล้ว ไข่เห็ดระโงกขาว แห้งจริงครับ พี่น้อง ล้นแล้วเด้พี่น้อง ล้นแล้วเด้ เบิ่งดิ ล้นคักแล้วเด้ เออ ฮอดรถบ่เนาะ ยังอีกไกลครับ ไปต่อ นี่ครับพี่น้อง แบกแล้วแบกอีกครับ เอ้า มาพ้อเห็ดระโงก โงกเหลือง จิ้มมานะ จิ้มมานะ จิ้มมานะ
โอ้ย ทางเงี้ย
โอ้ย เป็นเคียแห้ง โอ้ จะดีแล้วมั้ยล่ะ เจ๊กระแต
เป็นหยังสำนี้
แหม
ยำคำเดียว
<laughs>
พูดไม่กลัว
เฮ้ย
พูดมัน
เออ พี่น้องย่างต่อครับ ตอนนี้ได้แบกเอา ลอยแล้วมึง
เดี๋ยวมาบ้านเห็น
จองย่างดีครับพี่น้อง แล่นมามึงไง แจ็คพอตครับ เห็ดระโงกเหลืองมาสั่นนี่ <laughs> หมากอีหยังวะ โอ้ย จองมาแต่ไกลๆ หยุด หยุดว่าซั่น เอาแม่ เก็บเอาแม่ บรรยากาศ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ย่างมาพ้อ นั่งพ้อเห็ดครับบัดนี้ ไงครับ นั่งพัก พอดีเห็ดออก <laughs> เห็ดไข่ว่าซั่น โอ
ผมเห็ดขม
้ โยกโยกโยก
มีดเดี๋ยวตัดตีน
อื้อหื
มันเด็กตักพอดีเลย
อ โอ้ดอกนี้ไหม
หอมปะ หอมปะ
ฮะ อุ้ยหอมหอมบ่หอมแห้งทอมันหนาแรงปะ โอ้ดอกนี้เนาะ ปนกินได้3เฮียนตัวนี้ ขอบใจหลายๆ <laughs>
ไป
โอ้ย ไป
มันถือคนนี่
โอ้ เห็ดกับพ่อเห็ด เมืองหนทางครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ การมาหาเห็ดครับ โอ้ นี่ บ่สั้นปานใดครับซ้ำนี่ มันได้ขึ้นเฮียนยังต่ำกว่านี้ <laughs> เอ้ย ถิ่มป้ายเห็ดตาเห็ดก็ <laughs> มักเห็ดกับพวกปานนั้น โอ้ยคือยังซิ่วแท้เนาะ ตายมุนเอเล่เห็ด หัวจนหยอง หยองอยู่แล้ว สั้นก็สั้นโพด นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ นี่เดี๋ยวเสียออกให้เบิ่งครับ นี่พี่น้องครับ มาเบิ่ง โอ้งามๆครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว นี่ เห็ดครับ นี่เห็ด เห็ดต่างๆ นี่ครับ นี่ Ep2 นะครับ นี่เบิ่งไว้ครับพี่น้อง ได้คือเก่าครับ ได้คือเก่าหมานอีกแล้วครับ นี่ มาถ่ายให้เบิ่ง มาได้หลายบ่ ไปการไปหาเห็ดน้ำปูน้ำปลานะครับ นี่ครับ วิถีชีวิต คน ลูกทุ่ง คนอีสานนะครับ หาเห็ดครับ ยามเห็ดกับเห็ด ยามหน่อไม้กับหน่อไม้ครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกบานเห็ดระโงกขาว แก้มเหลืองครับ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คครับพี่น้อง เบิ่งกันครับว่าสิได้จักห่อครับมื้อนี้มาลุ้นกันครับ Ep2 ครับ อย่าลืมกดถูกใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ นี่ครับพี่น้อง กะแพ็คเป็นห่อเป็นห่อไว้ครับห่อละ100ครับ ตอนนี้ก็ได้ดอกตูมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ 8 9แล้ว9ห่อแล้วพี่น้องยังเหลืออีกหลายครับ นี่ห่อละ100ครับ ก็เลือกกำลังเห็ดนะครับ ได้อีกครับ รายได้เสริมนะครับ เหลือก็กินครับพี่น้อง เอาไปตลาดขายบ่เบิดก็กินครับ โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็
ขายบ่เบิดก็มาอัดไว้
ไม่มีอะไรแล้วก็รอชมคลิปต่อไปนะครับโอ้เห็ดไข่นี่ครับ ที่ไทย
ขายบ่เบิดแล้วมากูสิล้างอัดใส่ถุง
เห็ดไข่ เห็ดเพิงเขาครับพี่น้อง เห็ดเพิง
เข้าตู้เย็น
นกยูงเนาะ นี่แหละเห็ดกอ นี่ครับพี่น้อง
บ้านอุโมงค์เขาอัดเบิดเลยเขาบ่ขายจักบาท
ขายบ่เบิดก็เอามาอัดนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน